สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube TP คนรักดี วันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตที่ดินสวยวิวเขาใกล้เขื่อนชุมชนรีสอร์ท เราจะพาทุกท่านมาชมเขื่อนขุนด่านปราการชลที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครนายกกันก่อนเลยนะครับ เขื่อนขุนด่านปราการชลเป็นเขื่อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 เป็นเขื่อนคอนกรีต บดอัดแน่นที่ยาวที่สุดในประเทศไทยและยาวที่สุดในโลกเลยนะครับ เกิดโครงการเขื่อนท่าด่านขึ้นเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2539 อนุมัติการก่อสร้างระหว่างปีงบประมาณ 2540 ถึง 2546 ในวงเงินงบประมาณ 10,193 ล้านบาท เริ่มดำเนินงานก่อสร้างในวันที่ 2 พฤศจิกายน พ.ศ. 2542 แล้วเสร็จในเดือนตุลาคม พ.ศ. 2547 คำขวัญของจังหวัดนครนายก เมืองในฝันที่ใกล้กรุง ภูเขางาม น้ำตกสวย รวยธรรมชาติ ปราศจากมลพิษ เป็นแปลงที่ดินที่เราเคยเสนอไปก่อนหน้านั้นให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับ เป็นแปลงที่ดินที่สวย วันนี้เรากลับมาอัปเดตอีกครั้ง เพื่ออยากให้ท่านที่ต้องการที่ดินสวยๆวิวเขาใกล้เขื่อน การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย ให้ท่านได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงเล็กๆสวยๆนะครับ เรามาชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับ ถ้าหากเรามองจากจุดตรงนี้ไป เราก็จะเห็นภาพที่กว้างมองเห็นได้ไกล เห็นสถานที่ใกล้เคียง ชุมชนหมู่บ้าน ภูเขา ถนนหนทาง คลองน้ำ ที่อยู่ใกล้ๆรอบๆบริเวณพื้นที่ของแปลงที่ดินนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง แยกทางหลวงแผ่นดินเส้น 3049 ถนน4เลน เข้ามาประมาณ 5 กิโลเมตร ถนน 3049 คือถนนที่วิ่งหน้าสู่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ หรือถ้าหากท่านจะเดินทางมาบนถนนศรีนาวาเส้น 3239 แยกจากถนนศรีนาวาเข้ามาประมาณ 3 กิโลเมตร เป็นถนนลาดยางยาวตลอดทั้งเส้นถึงด้านหน้าแปลงที่ดินเลยนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อม ส่วนไฟฟ้าก็อยู่ด้านหน้าของแปลงที่ดินเลยนะครับ พร้อมหม้อแปลง มีไฟฟ้า 1 เฟสและ 3 เฟส ไฟฟ้า 1 เฟสเท่ากับไฟ 220 โวลต์ ไฟฟ้า 3 เฟสเท่ากับไฟ 380 โวลต์ ท่านสามารถขยายต่อใช้ได้เลยนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อยู่ใกล้ภูเขา เป็นวิวเขาใหญ่นะครับ บรรยากาศดีมาก เหมาะสำหรับทำบ้านพักส่วนตัว บ้านสวน รีสอร์ท หรือจะทำการเกษตรก็ดีเช่นเดียวกันนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย อยู่ใกล้ตัวจังหวัดนครนายกนะครับ ถ้าหากท่านเดินทางมาจากตัวจังหวัดนครนายก ใช้เวลาไม่เกิน 30 นาที ระยะทางก็ประมาณ 12 กิโลเมตร อยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร เริ่มจากจุดฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมาถึงแปลงที่ดินก็ประมาณ 92 กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าแมคโครโลตัสเพียง 11 กิโล อยู่ใกล้สถานที่ราชการโรงพยาบาลธนาคาร และกรมที่ดินจังหวัดนครนายกเพียง 12 กิโลเมตรนะครับ เนื้อที่ตามโฉนดนะครับ 9 ไร่ 52 ตารางวา เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง นส4จ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ความยาวขนานตามถนนประมาณ 120 เมตร ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาที่ดิน ด้านข้างฝั่งทางขวาความยาวประมาณ 120 เมตร ด้านข้างฝั่งทางซ้ายความยาวประมาณ 115 เมตรนะครับ ส่วนด้านหลังของแปลงที่ดิน ความยาวก็ประมาณ 120 เมตร ความยาวด้านหลังของแปลงที่ดินประมาณ 120 เมตร พอกับด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าของแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือ ตำแหน่งพิกัดที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ความสูงของพื้นดินอยู่เหนือระดับน้ำทะเลประมาณ 17 เมตร เป็นพื้นที่ที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับ ท่านเจ้าของที่ดินแปลงนี้ท่านใจดีมากเลยนะครับ ท่านอยากแบ่งปันที่ดินสวยๆแปลงนี้ให้กับท่านที่ต้องการ อยากจะมีที่ดินเป็นของตัวเองนะครับ ที่ดินวิวสวยๆแบบนี้ อากาศดีๆแบบนี้อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวอย่างนี้ มีแปลงนี้แปลงเดียวนะครับ ที่สามารถแบ่งให้ท่านได้ แบ่งได้4แปลงนะครับ แปลงละ2ไร่1งาน ด้านหน้าติดถนนลาดยางทุกแปลงนะครับ แปลงที่1ด้านหน้าติดถนนลาดยางประมาณ30เมตร ความยาวด้านข้างประมาณ120เมตร แปลงที่2ด้านหน้าติดถนนลาดยางประมาณ30เมตร ด้านข้างความยาวประมาณ115เมตร แปลงที่3ด้านหน้ากว้างติดถนนลาดยางประมาณ30เมตร ด้านข้างความยาวก็ประมาณ115เมตร และแปลงที่4ด้านหน้าติดถนนลาดยางประมาณ31เมตร ด้านข้างความยาวประมาณ110เมตร หรือถ้าหากท่านใดที่ต้องการยกแปลง9ไร่52ตารางวา ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ราคาท่านสามารถต่อรองกับเจ้าของที่ดินท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ราคาได้เขียนบอกไว้อยู่ด้านหน้าคลิปเรียบร้อยแล้ว ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ ก็ได้เขียนบอกไว้อยู่ใต้คลิปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ลักษณะของพื้นดินเป็นพื้นที่ราบเรียบนะครับ เป็นที่นา ลักษณะของดินก็เป็นดินที่ดี เหมาะสำหรับทำการเกษตร ปลูกข้าว ข้าวก็งามนะครับ ให้ผลผลิตดี ให้ข้าวปีหนึ่งได้ปีละหลายๆตันเลยนะครับ หลักเขตแดนด้านหลังท้ายแปลงที่ดินก็จะติดกับรีสอร์ทนะครับ เป็นรีสอร์ทที่สวย มีลูกค้ามาพักผ่อนกันเป็นประจำเลยนะครับ มาเช่าห้องพักกางเต็นท์เต็มกันเป็นประจำ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีวิวเขาล้อม เป็นวิวเขาใหญ่ มีวิวเขาที่สวยงาม อากาศดีมากๆนะครับ เป็นที่ดินที่ตั้งอยู่ในทำเลที่ดีนะครับ เป็นที่โล่ง ไม่เปลี่ยว ไม่แออัด สงบ และเป็นส่วนตัว อยู่ใกล้ชุมชน อยู่ใกล้รีสอร์ท มีลมพัดผ่านตลอด อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ ที่ดินแปลงนี้นอกจากที่จะเหมาะทำเป็นบ้านพักรีสอร์ท บ้านพักส่วนตัว ทำการเกษตรแล้ว ยังสามารถทำโคกหนองนาโมเดลได้ดีด้วยนะครับ ทำเป็นร้านอาหาร คาเฟ่ท้องทุ่ง ทำสะพานไม้ให้เดิน มีร้านอาหาร เครื่องดื่ม ร้านกาแฟ มีจุดชมวิว มีจุดถ่ายรูป มีห้องพัก รับรองว่ามีลูกค้าแวะเวียนมาเที่ยว พักผ่อนอุดหนุนกันอย่างเนืองแน่น ไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะครับ หรือท่านที่ต้องการเก็บไว้เก็งกำไรก็ดีเช่นเดียวกันนะครับ ที่ดินในตำบลหินตั้ง ตำบลสาริกา จังหวัดนครนายก มีราคาค่อนข้างสูง เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีโครงการออกมาว่าจะมีการสร้างเขื่อนเก็บน้ำคลองมะเดื่อ ที่ดินตอนนี้เริ่มปรับราคาขึ้นตามแล้วนะครับ การลงทุนที่ดินไม่มีการขาดทุนอย่างแน่นอน มีแต่จะได้กำไรเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ ยิ่งเป็นที่ดินวิวเขาสวยๆ การเดินทางสะดวก น้ำไฟครบแบบนี้ หายาก ท่านรีบมาเป็นเจ้าของที่ดินได้เลยตอนนี้นะครับ ท่านที่ต้องการที่ดินแปลงเล็ก วิวเขาใหญ่สวยๆ น้ำไฟครบ แปลงนี้นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0870987939 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube TP คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ